เริ่มแล้ววันนี้ลงทะเบียนซิมแบบใหม่ต้องยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าแบบ Realtime ตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม 68 นี้เป็นต้นไปค่ะ ทางกสทช ได้ประกาศว่าการลงทะเบียนซิมใหม่จะต้องลงทะเบียนแบบ Live Net Detection หรือการนำข้อมูลเอกสารการยืนยันตัวตน เช่น บัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตมาเทียบกับข้อมูลอัตลักษณ์เฉพาะบุคคลตามคำสั่งของระบบแบบ Realtime เช่น มิติใบหน้า การกระพริบตา การหันซ้ายหันขวาเป็นต้นค่ะสำหรับผู้ที่ต้องลงทะเบียนซิมแบบ Live Net Detection นะคะก็ได้แก่ผู้ที่ขอเปิดซิมใหม่ทั้งแบบเติมเงินแล้วก็รายเดือน ผู้ที่ใช้เบอร์เดิมแต่ขอเปลี่ยนซิมใหม่ หลักฐานที่ใช้ค่ะก็จะมีบัตรประชาชนหรือว่าพาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุ แล้วก็เจ้าของเบอร์ค่ะ การลงทะเบียนซิมการ์ดแบบ Live Net Detection บังคับใช้ทุกจุดลงทะเบียนซิมการ์ด ศูนย์บริการเครือข่ายมือถือ เช่น AIS True DTAC และ NT ผ่านตัวแทนหรือว่าร้านสะดวกซื้อค่ะ การลงทะเบียนซิมแบบใหม่ค่ะจะเพิ่มความปลอดภัย ด้วยที่ว่าการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้าแบบ Realtime ค่ะ ป้องกันการถูกแอบอ้างโดยการใช้รูปถ่ายเพื่อลงทะเบียนซิม ใครที่เข้าเงื่อนไข อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะคะ